บอกนอนเวียนนะนุณเลยนอนไหวแน่มึงเอกสิมานั่นตอบเนาะตอบที่ว่าถ้าเปิดคําถามให้ถามดิว่าอยากถามหยังแล้วสิมาตอบถ้าอําถามแต่แต่ถ้าว่าคําถามตัวใด้มันสามกันนะสิตอบแต่เทื่อเดียวเน้อเดี๋ยวเาสิมาตอบกันเลยเริ่มเมนอนิตามีลูกอีกแล้วบอถามมีได้จักเดือนแล้ว เนาะเมนเนาะมีมีลูกมีลูกแล้วตัวนี้ถือผ่าได้สีเดือนสีเดือนสีเดือนปลายเลยประมาณอีกเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเกิดอันขับตามต่อไปเลยเนาะเมนอนิตาฮูจักเบคือได้แนวใดอันนี้ก็หนอดเวลาไปประมาณสี่หาปีลังเนาะกับเดหูจักเพิ่นทาง ทางเฟซนี่แหละครูจักกั่ทางเฟซแหละกระเด็นแซดลงกันเพื่อนกันได้ลงแล้วก็นัดเจอกันแล้วก็ลงกันเป็นแฟนเลยแหล,แหละมาคำถามต่อไปจากอายเข้มผิดประจิตเนาะอายนี่กับแล้วก็คอมเมนต์หนาตลกหน้า,าจีนแล้วอยู่คือฮัฟซีอันเป็นภาษาลาวเนาะถวัดเราเขียนมาเป็นภาษา เคยหึงหวงบิ๊กใหญ่บอครับทีทีสอบอยอกกับสาวๆตัวหนาบ่อยๆหรือว่าหรือว่าคืองานเฉยๆจนเป็นคว่วมเคยสิ้นกับคุณนอนลีกะสิโอว่าถ้าว่าเป็นงานถ้าก็เข้าใจนะว่าเป็นงานถ้าก็เข้าใจว่าเป็นงานแล้วาเาก็สิแบบกับโไเ้หึงหวง,หวงยังเพราะว่าจำได้มันก็เป็นงานแทนเด็กแต่ถ้าว่าโบเม้นงานกะ กัดตองหึ้นหวงไปธรรม,มาดาให้็คือสิขท้นแถะให้คือนสิหวขึ้นกันแถนเนาะคำถามต่อไปเอื้อยมีลูกอีกคนแหลวสีต่างซื้อว่ายังตอนนี้ก็บพราท่านเดีคิดเนาะบพท่านเดีคิดต่างซื้อเพราะว่ามันกันยังดนอยู่แถะมีแต่สีหายพอคนต่างห้ให้พอคนต่างเอง,องเองมนิตาเฮดคีป ใ้ตัดคลิปหาก่อนลง YouTube อันนี้ก็ตัดเองเนะาะพอที่เห็นตัดว่าตัดบ่เป็นคนใน็เพื่อนบอกเท่อนหนึ่งหันหละแล้วตอนนี้เพื่อนกับ่บยูนะแล้วก็ตัดเองเพราะว่า youtube ตัวนี้นี่เพื่อนเป็นคนต่างห้นะเพื่อนเป็นคนต่างหาแ้แเลยเขามีแต่อัพลงซื่อๆอล้วเพื่อนเขาไปแก้ไขเลยก็ว่าโฆษณาย,ยังห้เพื่อนเห็ให้หมืดคำถามต่อไปเลยเนาะ <c oughs> พี่ดัลลี่มีพี่น้องกี่คนมีมีสีคนเนาะมีสีคนก็คือมีเอือคนนยคนหนึง่งแล้วก็ไอ้คนหนึ่งแล้วข้าวิคนที่สามและน้องเศรหลาน้องเศร้าหลาจะคือนูคุณที่เราเายพี่ดัลลี่ดัลลี่ท้องใช่ไหมคะตอนนี้ข้าก็ตอบไว้เนาะท้องนีตาเมนลูกบิ๊กใหญ่เทบอมแมนจ้า คำถามที่ว่าถามว่าโถงบ่ถามหลายๆกว่าเดือนแล้วนะแต่โถงก็ยังบโมยไเลยนักกับบุคอยขึ้นเมนิตาอยากมีลูกกับเบคคือจักคนก็ว่าอันนี่ผู้นี้แล้วก็อยากพ่อเลยคำถามต่อไป คำถามคำตอบโอตูมีพาน <c oughs> เอือดไอจักปี <c oughs> เอือดไอจักปีแล้วอยู่บ้านใดคบกับไอวิกไอจักปีแล้วเอือดอิ๋วเศร้าเา,าปลายปีเศราปลายแหละกะอยู่บ้านใดอยู่ปา่าซองคบกับไอวิกไอจักปีแล้วกะ ปีปลาย4ีขาปีนี่แหละหูจักกับเบคือเดือนใดเออเดือนหูจักกับเบคือเดือนถึงได้ตกลงปรุงใจกันอันนี้ก็กับใส่เวลาบดลน,นะพอเพื่อนกันอนาดาันเพื่อน,น,น,นโอค๊คฮากเนาะขอยกับวิมมีแฟนเลยกะลงกันแป๊บหนึ่งพอตาพูนกับขอใจกันมี เต่ประมาณทีปหนึ่งสองทีก็เป็นแฟนกันนี่แหละข้าวเดียวนะคำถามต่อไปเลยเนาะน้องนิตาเฮียนยู้เฮียนยังนิตาเฮียนยุ้เฮียนแสงอารุณเนาะของเฮียนอนุบาลยังเฮียนอนุบาลอยู่บอยน้องเฮียนอนุบาลเฮียนอนุบาลซ้ำคำถามต่อไป เดีเดลลี่โอกับแอมิกนแนี่ยตดบต้องไนมข้าก็ตอบไปแล้วเนาะพอกันทางโทรศัพท์แล้วก็น,นัดเจอกันสองเดือนแล้วสี่เดือนแล้วจ้าเมนิตาเคยหน่อยใจบอกว่าสำคัญถึงว่าเราเอาของควคันความอกอุนเมนถ้าโบได้อยู่นัทโคคัวอ,อันนี้ก็กักบโบไดหน่อยใจได้ ไปวียทว่าโอ้ยขั้นไปก็เข้าใจเพราะว่าตอนนี้เขากแบบต่างตกวเงินเก็บเงินเหตุเชื่องพราะว่าเพราะว่าตอนนี้หันไพ่กระทามว่าเป็นยังคือโบเหตุเชื่องอันมันมันเป็นมันทว่าเขาสิเหตุเชื่องตอนนี้มันเหตุบวดาองนะเพราะว่าถือผพาอยู่เลยเข้าคาร่าบ่อยเหตุ บ่ห้เฮ็ดเงนินเลยหนะ <c oughs> ก็ตบตบหนูเขอาอทามีได้อยากให้ทำคลิปเที่ยววัดตลาดหรือห้างบ่อยๆ <c oughs> โดยกับซิพยัยามสซิพยัยาาเฮ็ดคลิปแบบแต่ละมือเขากระซเนี่ยตางเนี่ยตางคนะซ <c oughs> ิมีหนงฮานิตาบอมีแล้วจ้า เมน่องนิตาทองบอดูกเศร้าหลาซึ้งน,นิตีิลูกเศร้าก๊กสื้อนิตตาโอ้อันยังบัวหูเนาะเพราะว่าพท่านติดต่างซื้อเวลาคำถามต่อไปเร้นะ่อเนาะเวลาไอ้บิ๊กไปเครื่องครอบเสือดอรลี่กับหนองนิตายูไส็อยูยอยนักกันกสองคนบนพักนี่แหละอยู่แต่สองคน เมนิตาอยากไปเที่ยวไซที่สุดในประเทศลาวอยากไปอยากไปว่างเวียงแล้วก็อยากไปย้อนมาบางเพราะว,าว,าวา่าเรเคยไปไซอยากคือเอะเคยออเราเคยไปยไปก่ไก,ก่สุดกะไปหอดเอวียงนี่แหละเจอไรเพื่อนหันพอบิ๊กหันไปทัวทวีปนาหน้าเฮ่าหันบดด่นไปไซดเรเคยไปไซเลยแต่ก็คือจีบบดด่นไปดอกเพราะว่าเดี๋ยวถงเงา อยากถามว่าคำถามนี้ทุกคนคือสีขรูอะไรอยากถามว่าเมยน้องนิตากับพอน้อตาแตงงานกันแล้วบอแตงแหลวเนาะน้องน้องนิตามีควมสัมพันธ์พอเมยน้องนิตามีควมสัมพันธ์พอเมยกรุณาตอบเมย์คำถามนี้ก็แตงงานกันและเนาะ เอาปุ่มให้เบิ้งมันคือคือสิยากเน่ก็เลยอาอนี่ห้เบิ้งจ้านี่ยันโบเสือเตงแลลวแต่ว่าแต่ว่าเ้อบิอยากให้เป็นข้าวนะเ้องก็เตงแบบเงียบๆนะน้ำนักส่วนสูงทอดเยหิดเวียดยังน้ำนักน้ำนักอัน ก้นทึบผ่าอันสี่ชิบหาโลอันส่วนสูงเมตรฐานสิบสามเป็นคนเตี้ยเนาะเป็นคนโตหน่อยปัจจุบันนี้ก็นนบน้ำหนักขึ้นสามโลเป็นสี่ิบแปดแต่ว่าบเดตุยเลยเพราะว่าขึ้นในโถงนะโถงกับโบใหยเป็นไดเห็ดเวียบยังบอกก็คล้ายเครื่องออนไลน์คล้ายเครื่องคล้ายแต่เครื่องออนไลน์เนี่ยเพราะว่า เียนยังกระจกเหมดอนเลยแต่ว่าโบเล่เห็ดเวียกนะมันอยากใน่ฮาเห็ดเวียกคำถามต่อไปเลยเนาะขอถามทำไมแม่ดอเลลี่จึงมาทำยูทูบเหรอแล้วน้องมีตาอยู่จากปีทำยูทูบบอเห็นยูทูบเอ่อถ้ามีกับโบเล่อยากเห็ดนะเพราะว่าข้าเป็นคนที่ว่าอายก่องขึ้นก่องอลไรกัว่าวอบูเกง ว่าโบกเก่งบันไานิตาอายุซีปีตัวน,นี้รับเหลนย,ยึ่พ้างล่างดิรับแลยนิตาเป็นคนสบายสบาย,บ,ายบวงงงเงย,ยัง <c oughs> โอ uh. ้ตัวนี้คือสบโบเมนคำถามหรอกแต่ว่สาสีนห้ฟังฮาวาบิ๊กไงโชคดีที่มีเมนิตาเป็นแฟนโอ้ยหน้าตาก,ก็สวยเลี้ยงลูกก็ดีหยองนอะตัวนี้และที่สำคัญมีความอดทนเพราะการเป็นแฟนนักร้องที่บิ๊กไง ออกทั่วไปงาน,นหลายที่กลัวจะกลับมาใช้เวลาหลายวันเมนเมนกลัวเสียมาก,กใส่เวลาวหาซุดแหละทีหนึ่งปกติกะสองสามทีเดือนหนึ่งหรือว่าเดือนปลายเนี่ยเมนิตาก็สามารถเลี้ยงลูก <c oughs> ข้อเห็บและอยู่รอได้อยากให้เล่าเรื่องความรักโอ้ให้เราก็คือสีคือส,คอสีคือสีตัวใหม่ <laughs> ถาถา ทะเลว่างๆข้าวซีมเาเลาวเมนเมนาว่าภัยคิดว่าขอเป็นคนอดทนตัธนก็มนเมนแหละก็คิดถึงแหละเพราะว่าการโอ๊ตฮันถ้าจขั้นโบอดมันก็คือสิบหอดหมือนีต้องเม่น้องนิตาวิลุกทำท่าไม้เลยจ้ะอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับทำบุญบ่อยๆโดยกับสิพยายามเฮดคลิปเพราะว่า เพราะว่าส่วนนี้อ่ะพออยู่อยู่กับนิตาแล้วก็ตกังเวนหันนิตาก็ไปเฮียแล้วก็บ่มีเวลาภายในฮันกังเวนกับทรงเครื่องทรงของทรงเครื่องทรงทรงยังแล้วก็ตอนแรงมากับทายคลิปกับลูกนะลูกคนที่สองหูเพจแล้วบ่ยิงหรือาสอันนี้กั ตามทีโมอหวาเนาะถาไปเอกโกมาแล้วหันเพื่อรักาผู้ใชาสีาส่เดือนเลยนะแต่แต่ละว่าทมมั้งโม่ก็อร่อยเปอร์เซ็นเป็นผู้ใชเแต่อย,าอาาย่างใอผู้ในชะ้ประมาณอีกได้อีกสองเดือนประมาณหกเดือนได้สิไปเอกโกใม่เลยจังจังหวั่นใจเลยนะ,ว,นนนะว่าผูา้ชาย ถามต่อไปเลยอยากถ้ามาเอือยกับเบคือแต่งานกันตอนใดแต่งานกันกับบรุนปันไดเนาะเพราะว่าโคพ้าโคพ้ากันหันดนดนดูใจกันหันดนแต่ว่าแบบว่าอยู่น้ากันโกนอะนะถามดราม่าแปลว่าอยู่น้ากันโกนค่ะเมนิต้าสังยู u ูปเดี๋ยวจะเรียนแล้วสัง o u t u b e ชียทิดแหละประมาณ เออเดือนหนึ่งเลยเนาะก็ชื่อว่าไวไหวัเติบขึข้นเมนิตตาเป็นคนแขวงไหนเป็นคนแขวงจปะปะซักนี่แหละแต่ว่าอยู่อยู่เมืองปากโองแขวงจปะปะซักเมื่อไหร่จะมีน้องฮ้นิตตาพี่ซื้ออะไรซื้อดอนลี่คะ่ะจักโลกอันก้อนเกิดลูกหันสีสนส่สิบหาปัจจุบันสี่สิบแปด มักกินยังที่สุดมักกินมักกินบระเ็ดต่ำโสมยังนี่นะถ้าว่าได้กินต่ำโสมเดี๋ยวเขาทานกินก็นได้เพราะมวม่านเนย์เบคเบคือเมนเมนบิ๊กใหญ่เหรเบคือกับเมนบิ๊กใหญ่แหละซื้อกับบิ๊กใหญ่แหละแต่ว่าเบคือกับคือทุกคนหูแหละเขาคือในหนามนี่ซื้อนี่ตาจักปีสีปีจ้า มีน้องอีกคนใช่ไหมใช่จ้านิตาจักปีซีนิโอ้ยมีแต่คำถามเก่าหูจักกับปิดใหญ่ใดแน่ไดตอนตอนนี้มีเงินติดกระเป๋าจาักกีบหาสิบพันกีบเพราะว่าบุมักถือเงินทงไว้อยู่แข้งใดทงไว้ก็อยู่แข้งจะประสาทอยู่ปักทรง ยหยดอลลี่กับเบคือเป็นแฟนกันได้เนี่ยได้หย่อนเพื่นมาจีบเลยเนาะเขาก็เลยลองโควิดซะเจ้าได้เงินยูทูบเออเท่าใด้เห็ดยูทูบอันนี้ก็กำลังเหลื่อมเห็ดกำลังเหลื่อมเห็ดกับได้บล่ายได้นิดนึงบอกแต่ว่าได้นิดนึงแต่กับสีพันย่างเห็ดแท้แหละเพราะว่ากับโมเด็มันกับมันกับสบายอยู่เพราะว่า บดี้คล้ายเครื่องแบบยุ่กัม่านนะ่ะเมนิตามีแฟนจากคนแต่ยังทันแต่งงานกับผมมีเอฟซีจากฟังเล่าเดอรมีแฟนหรอมีแฟนเป็นตัวเป็นตนกับสองคน,นสองคนสามคนนี่แหละแต่ว่าผู้เนียปัจจุบันนี้น่นเดินเูสแหละและก็จริงจังนันแหละ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดชอบสกายให้สองเวลุข้าเนยเป็นกำลังใจให้ข้าเน่นี่จากระรับบ๊ายตา